นี่คือ Ford EcoSport ครับ ปี สองพันสิบห้า ครับ หนึ่งจุดห้า เทรดคันนี้นะ กดไปเลยครับ นี่เลย เปิดด้านหลังนะครับ มีตู้ลำโพงตู้ bass box นะครับ แถมมาด้วยนะ อ่า นี่คือไม่ไม่มีการเจาะรถไม่ได้เจาะรถนะ แต่เป็น bass box นะครับ แถมเข้ามาด้วยครับ คันนี้นะ ราคาป้ายแดงแจ้งไปแล้ว แต่วันนี้ราคาพิเศษตัดโปรนะ ตัดโปรเลยผมบอกว่าตัดโปรในคลิปนี้เท่านั้นนะ ผมขายเพียงราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับพบกันเช่นเคยครับผมวันนี้มีรถมาใหม่ครับเป็นรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะและบอกเลยว่าคันนี้ถูกลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ Ford EcoSport ครับปี สองพันสิบห้า ครับ หนึ่งจุดห้า เทรดคันนี้นะบอกเลยว่าป้ายแดงนะขายถึง เจ็ดแสน กว่าบาทแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาฟังราคานะครับผมมาดูตัวรถก่อนนะคันนี้บอกเลยว่านะครับผมคันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับอ่าไฟ daytime running light ก็โอเคเลยนะสวยปิ๊งเลยนะทีเดียวนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าครบชุดเลยนะคันนี้นะอ่ะไปดูข้างในกันนะครับผมนี่เลยนะข้างในมาตามดูเลยครับผม ไม่เพียง เจ็ดหมื่น กิโลครับพวงมาลัยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นเกียร์ออโต้นะเครื่อง หนึ่งจุดห้า คันนี้ ไม่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กิโลเองนะคันนี้โอ้โหแอร์เย็นเฉียบเลยนะคันนี้นะ อ่าแอร์เย็นเฉียบเลยนะ ไมล์ก็น้อยด้วยนะคันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยป้ายแดงนะลูกค้า เจ็ดแสน กว่าบาทแต่คันนี้นะผมบอกว่าดูคอนโซลครับแอร์แบ็กคู่นะปอผ้ากำมะหยี่แอร์แบ็กคู่ครับ อ่าและอย่างหนึ่งครับเป็นตัว ห้า ประตูนะครับแฮชแบ็กนะ สามารถเปิดนะครับเปิดด้านหลังได้นะครับเป็นแบรนด์ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบขายดีอันดับต้นๆเลยนะคันนี้นะ กดไปเลยครับนี่เลย เปิดด้านหลังนะครับอ่ามีตู้ลำโพงตู้ bass box นะครับแถมมาด้วยนะ อ่านี่คือไม่ไม่มีการเจาะรถไม่ได้เจาะรถนะแต่เป็น bass box นะครับแถมเข้ามาด้วยครับ อ่าเบาะก็พับได้ครับพับเบาะได้ปกติเลยนะคันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้อ่ะ คันนี้นะผมบอกเลยว่าผ่อนถูกมากนะลูกค้าคันนี้ผ่อนปกติจัดไปเลยพิเศษนะผ่อนงวดเพียงแค่น้อยๆเองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันหน่อยนะสำหรับ Ford EcoSport ปี สองพันสิบห้า คันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปฟังหน้าๆครับผมมาเลยนะ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ก็นะครับราคาป้ายแดงอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาทแต่คันนี้พิเศษครับเนี่ยดูรอบคันเลยสวยจริงๆคันนี้นะ ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะราคาป้ายแดงแจ้งไปแล้วแต่วันนี้ราคาพิเศษตัดโปรนะตัดโปรเลยผมบอกว่าตัดโปรในคลิปนี้เท่านั้นนะผมขายเพียงราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดแค่ หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาเป็นไงครับ ผ่อนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมจัดพิเศษเลยคันนี้นะ ราคาเงินสดตัดโปร สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ครับใครสนใจ Ford EcoSport คันนี้ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะสีดำนะครับรถบ้านอ่ารถบ้านแท้ๆเลยคันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ติดต่อแบงค์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ หรือ Line ที่ แอท สอง สี่ อาร์ ครับผมครับเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับรถโดยทันใจเงื่อนไขชัดเจนครับผมสวัสดีครับ